เขาอาจจะใช้อาวุธของเขาทำร้ายผู้ชุมนุมที่หลงเหลืออยู่ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นผู้หญิงเด็ก มีผู้ชายอยู่บ้างแล้วก็จะป้ายความผิดให้เราซึ่งเป็นเป็นแผนที่เราทราบแนวปฏิบัติของเขามาตลอดเราก็ระวังตัวนะครับ จังหวะเวลาที่เรารอ ยังไม่เข้าในช่วงนั้นเนี่ย ผู้ที่อยู่ข้างในบางส่วนก็เริ่มเผาทำลายอันนี้ผมไม่พูดถึงภายนอกนะครับที่ก็เผาหลายที่กันไปภายในก็ก็ก็เริ่มเผาตรงเซ็นทรัลเวิลด์โรงแรมเซ็นทราดับไปทีมาเผาใหม่ดับไปทีมาเผาใหม่เราก็พยายามที่จะเอารถดับเพลิงเข้าไปในพื้นที่ พอรถดับเพลิงเข้าไปในพื้นที่นะครับท่านคงทราบแล้วว่าจากโฆษกสสได้กราบเรียนไปแล้วรวมทั้งฝ่ายตำรวจก็ได้กราบเรียนไปแล้วว่าได้รับได้ถูกยิงออกมานะครับทำให้ไม่สะดวกในการเข้าไป ก็เป็นที่น่าเสียดายว่าก่อให้เกิดความสูญเสียแต่เราก็พยายามเต็มที่ที่จะพยายามนำรถดับเพลิงเข้าไปครับแต่ผลก็เป็นอย่างที่กราบเรียนเพราะว่ามีการต่อต้านอยู่ตลอดเวลา ในช่วงเย็นที่ผมบอกว่า กำลังของเราที่ยังไม่ขยับเข้าไปเนี่ยเพราะว่ามีผู้ชุมนุมอยู่ข้างในเนี่ยเรากังวลตรงวัดปทุมวนารามมากนะครับเพราะตรงวัดปทุมวนารามนั้นนั้นถ้าด้านนั้นด้านปทุมวันจะเป็นด้านของกองพลที่หนึ่งรักษาพระองค์สชได้สั่งการให้พลหนึ่งหยุดการเคลื่อนที่ ก่อนถึงวัดปทุม ซึ่งตั้งแต่เย็นวันนั้นนะครับตั้งแต่เย็นเนี่ยพลหนึ่งเนี่ยไม่ได้เคลื่อนที่เข้ามา หน้าวัดปทุมเลยคงอยู่ห่างประมาณ สามถึงสี่ร้อย เมตรแล้วก็อยู่ตรงนั้นทั้งคืนครับไม่ได้ขยับ ไม่ได้ขยับเพิ่งมาเข้าเช้าวันนี้เองเพื่อจะเสริมกำลังตำรวจในการเข้าไปนำประชาชนในวัดปทุมออกมานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้นในวัดปทุมหรือว่าเป็นที่กล่าวกันในสื่อนะครับว่ามีผู้เสียชีวิตหรืออะไรก็ตามนั้น เราก็ต้องตรวจสอบอีกทีว่ามันเกิดจากอะไรเป็นไปได้ไหมที่ศพผู้เสียชีวิตนั้นถูก ยิงมาจากที่ไหน มีกองกำลังใช้ที่ติดอาวุธที่อยู่ภายในยิงเองหรือว่าถูกปะทะกับเจ้าที่ตรงศาลาแดงแล้วนำมาที่นี่ซึ่งต้องพิสูจน์กันว่าเขามาจากไหนแต่กราบเรียนว่าหน่วยของเราที่อยู่ตรงนั้นคือกองพลที่หนึ่งรักษาพระองค์ถูกถูกสั่งให้หยุดอยู่กับที่ไม่ได้เคลื่อนที่มาถึงหน้าวัดปทุมตั้งแต่ตอนเย็นแล้วครับ ตั้งแต่ตั้งแต่ห้าโมงเย็นนะครับ ครับนั่นก็เป็นภาพอีกภาพหนึ่งที่ผมอยากจะทำความเข้าใจกับท่านผู้ชม นอกเหนือจากท่านโฆษกของสชได้กล่าวเรียนให้ท่านทราบเมื่อวานนี้แล้ว ท่านี้มาถึงว่าสิ่งที่สชจะปฏิบัติในวันนี้นะครับ ตรงพื้นที่ราชประสงค์วันนี้หน่วยต่างๆก็เริ่มเข้าขยับเข้าทุกทิศทางนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้าน ถนนราชดำริจากศาลาแดงเข้ามานะจากประตูน้ำเข้ามาก็ดีจากเพลินจิตเข้ามา จากปทุมวันเข้าไปเราก็จะเริ่มค่อยๆผมใช้ภาษาอังกฤษขออนุญาตนะครับง่ายๆเคลียร์พื้นที่ ค่อยๆเข้ามาซึ่งมันไม่ใช่ง่ายครับที่เราจะรีบร้อนทำเพราะต้องค่อยๆเข้าต้องใช้ชุดตรวจวัตถุระเบิดใช้สุนัขเข้าไปตรวจ อย่างเมื่อเช้านี้ก็ได้รับรายงานนะครับก็พบถังแก๊ส สองถังต่อวงจรระเบิดไว้แล้วอยู่ตรงหลังโรงแรมโฟร์ซีซั่นเนี่ยถ้ารีบกำลังรีบเข้ามาก็อาจจะเจอสองลูกนี้เข้าไปก็ได้อีกที่หนึ่งตรงบริเวณเวทีครับพบรถหกล้อมีสารตั้งต้นระเบิดจำนวนมาก นี่รายงานเมื่อเช้านะครับถึงตรงนี้เนี่ยผมยังไม่ทราบว่าพบอะไรอีกแต่อยากจะกราบเรียนว่าการเข้า ตรวจสอบพื้นที่ของเจ้าหน้าที่นั้นต้องกระทำด้วยความความระมัดระวัง นะครับพอเราตรวจเรียบร้อยแล้วเราถึงจะส่งมอบให้กับกทมเข้ามาดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้อง ซึ่งซึ่งการตรวจพื้นที่นะครับเราเราจำเป็นต้องตรวจทั้งทางพื้นดินเรียบๆแล้วก็ตึกบางตึก ที่ อยู่ในพื้นที่ราชประสงค์ทั้งหมดซึ่งมีจำนวนมากเพราะว่า ทางผู้ชุมนุมได้ใช้พื้นที่นี้ชุมนุมมานานนะครับเป็นเดือน เราก็ไม่ทราบว่าเขาอะไรไปซุกซ่อนไว้อาวุธมีไหมยังซ่อนอยู่หรือเปล่าวางระเบิดไว้ตรงไหนก็ต้องตรวจกันละเอียด ก็อาจจะใช้เวลาสักวันสองวันต้องกราบขออภัย ท่านพี่น้องประชาชนนะครับที่ที่อาจจะต้องรอเวลาอีกนิดนึงเพื่อเราจะทำตรงราชประสงค์ให้เรียบร้อยก่อน นั่นคือพื้นที่ราชประสงค์ที่เรากำลังทำนะครับ สำหรับพื้นที่รอบนอก วันนี้และคืนนี้ ก็จะมีเจ้าหน้าที่ตำรวจดูแลนะครับจะมีการเพราะรัฐบาลก็มีการประกาศเคอร์ฟิวอย่างที่ท่านทราบแล้ว มีเจ้าหน้าที่ตำรวจดูแลแต่วันนี้เนี่ยเราจะส่งกำลังทหารไปเสริมกำลังตำรวจในแต่ละท้องที่ เพื่อให้ความปลอดภัยกับพี่น้องประชาชน เพื่อป้องกันไม่ให้ผู้ที่คิดคิดจะก่อวินาศกรรมที่จะเผาที่นู่นเผาที่นี่ออกมาอาละวาดวุ่นวายอีกนะครับเราก็จะใช้มาตรการเด็ดขาดในการดำเนินการ ทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องที่ผมจะจะกราบเรียนเพื่อ ให้ทุกท่านผู้ชมได้รับทราบเพิ่มเติมครับขอบพระคุณครับ